กราบสวัสดีมิตรรักนักเสี่ยงโชคทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ อยู่กับแอดชูก้า Sugar Rule ในช่องชูก้า Sugar Free ค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม Werewolf Hunt นะ เกมนี้เป็นเกมยอดนิยมของใครหลายๆคนวันนี้พกมา หกพัน นิสนิส ขออนุญาตเริ่มต้นไม้ห้าก่อนเลยแล้วกันนะจ๊ะ ไม้ห้าสิบหมุนจ้ะ ไป คูณสอง ยังเบาๆอยู่นะกับเกมนี้ เอา scatter ลงสามตัวแล้ว one more one more โอ้โห scatter ลงสี่ตัวจ้างานนี้ มาดูกันว่ารอบนี้จะได้ดูพระจันทร์กี่ดวงนะคะ แอดไม่เคยได้พระจันทร์เต็มดวงแบบว่าสามสีแล้วแบบเต็มทุกช่องเลยนะคะหลังจากไปดูแอดท่านอื่นมาโอ้โหเต็มกระดานกันสวยงามเหลือเกิน พระจันทร์แดงลงมาหน่อยได้ไหมอุ้ย อู้พระจันทร์น้ำเงินมานะ พระจันทร์ฟ้า พระจันทร์แดงพระจันทร์แดง พระจันทร์แดงลงมาหน่อยได้ไหมบวกให้ทุกตัว อ้าวพระจันทร์ฟ้าลงมาอีดอก ตัวคูพระจันทร์ฟ้าคูณให้ทุกตัวนะคะ พระจันทร์ฟ้าลงมาอีกดอกนึงแล้วเอา โอ้โห คูณถือว่าไม่เยอะมากนะคะได้มาหนึ่งร้อยแปดสิบโอ้โห ถามว่าผิดหวังไหมก็ผิดหวังนิดหน่อยขออนุญาตปรับเบ็ดขึ้นเลยนะ ไม้สิบเกมนี้ซื้อฟีเจอร์ได้ด้วยนะ แต่อยากลองปั่นก่อนนะคะ ถ้ามันเข้าเองก็อยากจะให้มันเข้าด้วยตนเองก่อนนะ มาแก้มือสำหรับคลิปแรกที่แจ้งเกิดแอดชูก้า Sugar Rule ในช่องชูก้า Sugar Free เลยผู้ผู้ชมคลิปนั้นกว่า หกพัน หกพัน วิวเลยนะโอ้โห แต่คลิปนั้นเป็นครั้งแรกที่เราเล่นนะคะก็จะพูดผิดพูดถูกต้องขออภัยทุกคนด้วย อย่าเพิ่งโกรธเคืองกันเลยนะจ๊ะ แอดมือใหม่หัดปั่นนะคะเพิ่งเข้าวงการนะไม่นานต้องขออภัย โอ้โหขอสวยๆนะจ๊ะน้อง werewolf อุ้ย scatter ลงตัวเดียว โอ้โหไม้สิบยังคงเกลืออย่างต่อเนื่องขอเพิ่มไม้ยี่สิบสักเล็กน้อย จะทำเพื่อความบันเทิงนะคะทุกคนไม่แนะนำไม่ทำตามนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจแอดชูกาชูการูนด้วย โอ้โหมันเกลือมันเกลือ มายี่สิบได้มาหนึ่ง โอ้ อือหืออือหือไม่มาเลย ได้ทีละห้าได้ทีละสอง <laughs> โอ้ดอกนี้ซื้อฟีเจอร์เลยแล้วกันนะจ๊ะไปจ้ะ ปั่นหมุนก็เองได้มานิดหน่อยนะมาลองดูว่าซื้อเข้าเนี่ยจะแจกไหม จะเกลือหรือเปล่า โอ้โหพระจันทร์ไม่ลงเลย เหนียวพระจันทร์เหลือเกิน โอ้โหเป็นไปได้ยังไงก่อนพระจันทร์แดงก็ไม่ลงเลย ไม่ลงสักดอกเลยค่ะทุกคน โอ้โหมันเกลือ ซื้อมาพันห้าให้มาสามสองศูนย์โอ้โหมันเกลือมันเกลือถุงละสิบบาทเลยเนี่ย อันนี้ความแค้นส่วนบุคคลนะกับ Werewolf's Hunt นะ วันนี้แอดพกมาหกพันนิดๆนะแลดูจะได้กินเกลือหรือเปล่าเนี่ยโอ้มันกินเราไปแล้วสองพันแล้วนะ ทำไมสี่สิบบูหูซื้อสามพันเลยนะ จะสู้ดีไหม จะสู้หรือเปล่า โอ้ยวันนี้วันอะไร วันอะไรของผม ไม่ค่อยไหลเลยนะ น้อง Werewolf โอ้ยเราอยากดูน้อง Werewolf เต็มกระดานนะ จะมีโอกาสนั้นไหม คูณสามสวยๆ อู้ อู้หูเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวเลย โอ้ <laughs> ทุกคนมันเกลือกับแบดมาก รู้ว่าเกลือแต่ก็ขอเสี่ยง <laughs> รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง มาเป็นเพลงแล้วนะ โอ้ scatter ลงล่อล่ออยู่นี่น่ะ ตัวสองตัววนอยู่อย่างนี้นะคะ แต่ไม่ลงครบให้สักทีเลย อืมรองเท้าสวยๆ แต่ให้มาน้อยเหลือเกิน โอ้ดอกนี้คูณสิบเอ็ด Big win พันเจ็ดแปดสิบสองอ้าว สวยงามยังยังคงไหลก่อน ไหลก่อน ไหลต่อได้ไหม ขออีกสักดอกสวยๆ scatter ไม่ลงเลยอ่ะ โอ้โหเคมา ปรับขึ้นสักนิดไหมเจ็ดสิบแล้วกัน แต่ทำเพื่อความบันเทิงนะคะ ย้ำอีกครั้งนะจ๊ะ โอ้โห จะมาแก้มือหรือจะมากินเกลือเหมือนเก่า อุ้ย ดอกนี้คูณสิบสอง แต่ตัวจ่ายเราน้อยเหลือเกิน โอ้ ไม่ค่อยไหล โอ้ถ้าซื้อดอกนี้ห้าพันสองนะไม่เสี่ยงจ้ะ <laughs> ไม่อยากจะเสี่ยงเท่าไหร่ แลดูน้องจะเกลือไหมปรับขึ้นไหมร้อยเลยแล้วกันนะ รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง อนุญาตเปิดเทอร์โบ จะเร็วไปไหม โอ้ดูแทบไม่ทัน โอ้สวยห้าสิบ โอ้โห อือหือไหลเป็นน้ำเลยทุกคนขออนุญาตปรับเบ็ดลงเลยแล้วกันนะจ๊ะ น้องไหลเป็นน้ำเลยอะทุนเราอะ โอ้โห ไม่มีตัวคูณนะตะกี้คูณสวยๆสักทีนะ คูณสิบห้ามาลงมานั่นแหละ พันสี่แน่นอนพันสี่หน่อๆเกินสองพันหนึ่งอ้าวเมกาวิน ดอกนี้สวยงามพระรามเท่เลยตะลึงไปต่อ เมื่อน้องแตกมานิดนึงขออนุญาตปรับขึ้นไม้เก้าสิบแล้วกันนะ ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย โอเคสวยๆ คูณคูณคูณลงมาโอ้คูณน้อยตัวจ่ายน้อยอะ โอ้โหดอกนี้ซื้อโอ้ยไม่ไหว ดอกนี้ขออนุญาตลดเบ็ดลงมาแล้วซื้อ ซื้อฟีเจอร์เข้าเองเลยแล้วกันนะไป พระจันทร์ต้องลงสวยๆนะโอ้อยากดูพระจันทร์เต็มกระดานน่ะ โอ้เงียบเหงาพระจันทร์ไม่ลงสักดอกเลย พระจันทร์เจ้าค่ะได้โปรดลงมาสักหน่อยโอ้ยลุ้นสุดๆแล้วนะ มันไม่ลงเลยอะทุกคน น้ำตาจะไหล แล้วนะเธอ โอ้โหเหนียวอ่ะ พระจันทร์พระจันทร์พระจันทร์โอ้โหไม่ลงจริงๆนะคุณ ยี่สิบสองเท่านั้นโอ้โห ทำไมเราดูของช่องอื่นเนี่ยคูณสามร้อยคูณสี่ร้อยโอ้ของแอดเล่นเองได้มาคูณ หลักสิบเท่านั้นน่ะโอ้ เกลือ ซื้อมาสามพันกว่าเลยนะดอกเนี้ยเอาเอาเอา โอ้โหคุณลุงคุณลุงไม่มาแถวแรกหน่อย หรือว่าวันนี้จะไม่ใช่วันของเรากันเนี่ยเริ่มเกลือตั้งแต่ต้นวันเลยนะ คูณสองไปสองร้อยนิดนิดเอง อืมสวย ถ้าคุณลุงด้วยนะคุณลุงอีกสักทีนะ คุณลุงเต็มกระดานสักทีนะทุกคนคุณลุงนี่จ่ายหนักนะคะ โอ้โหนั่นแหละแปดสิบเท่านั้น คูณแปดสวยๆแปดห้า แปดห้าโอ้ยขออนุญาตปรับเบ็ดขึ้นเลย คาดหวังว่าน้องจะปัง จะปังหรือจะพังจะปังหรือจะพัง โอ้เราสู้กันมายาวนานแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะ <laughs> เราสู้กันมายาวนานแล้วนะน้อง อุ้ยคูณแปดคูณสิบเอ็ดอู้หู เก้าร้อยเก้าสิบ อืม scatter ลงหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวเอา ดอกนี้พระจันทร์ต้องลงแล้วไหม ปั่นเองนะคะไม่ได้ซื้อนะดอกเนี้ย พระจันทร์จ๋าขอสักทีก่อนจบคลิปได้ไหมขอสักที โอ้พระจันทร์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 เจ้าค่ะได้โปรดลงมาหน่อยโอ้เล่นตัวมากเลยอ่ะ อ้าวพระจันทร์เหลืองโผล่มาหนึ่ง โอ้ พระจันทร์เหลืองโผล่มาดอกเดียวเท่านั้นโอ้พระจันทร์แดงไม่ได้ดูเลยดอกนี้ได้มาพันเก้าค่ะ โอ้ถ้าซื้อฟีเจอร์เองก็ไม่พอนะขาดทุนนะทุกคนโอ้วันนี้สู้กันมาพอสมควรแล้ว ขาดทุนให้น้องเล็กน้อยนะพันกว่ากว่านะคะไม่แนะนำให้ทำตามเลยจะทำเพื่อความบันเทิงนะคะช่วงเวลาน่าจะสำคัญและมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยแน่นอนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ชูก้าชูก้ารูในช่องชูก้า Sugar Free ด้วยนะจ๊ะแล้วมาพบกันใหม่กับเกมหน้าคอมเมนต์พูดคุยขอเกมได้นะบุยบุย